ซีตองนะครับกับอาการวิ่งที่ รอบ สองพันนะครับสะดุดไม่มีกำลัง สะอึกนะครับ คันนี้ เปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้ว ครั้งแรกบาร์ไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ได้นะสะท้อนแสง สามบาร์กว่าๆนะครับ อืมอ่ะ สามบาร์กว่า ครั้งแรกนะครับคันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อ่ากับการหาอาการสะอึกนะครับ คันนี้คือลูกค้าแจ้งมาว่า แก๊สวิ่งปกตินะครับ แต่พอมาเป็นน้ำมัน วิ่งรอบที่ สองพัน ไม่เกิน สองพัน นะครับจะมีอาการสะดุด กระตุกนะครับ ต้องเกียร์เปลี่ยนนะครับไม่มีกำลัง นะครับ ผมก็ฟันธงว่าปั๊มติ๊ก ลูกค้าบอกว่าปั๊มติ๊กก็เปลี่ยนมาแล้ว ผมบอกแก๊สไม่เป็นผมก็มองเดี๋ยวปั๊มติ๊กนี่แหละ เปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวแรกเอาลูกค้าของ โตโยต้ามาใส่นะครับวีออส ใส่เสร็จผมมาวัดแรง ดันน้ำมันนะครับ ปรากฏว่าขึ้นแค่สองบาร์นะครับ ได้ปะ ปรากฏว่าขึ้นแค่สองบาร์นะครับ ผมบอกว่าไม่พอ ผมก็เลยเอาปั๊มติ๊กของเจเจโบมาใส่นะครับ ขึ้นสามบาร์มาวิ่งดู ขึ้นสามบาร์ไปวิ่งดูก็ยังสะดุดผมก็เลย ทดลองเปลี่ยน วาล์วกักน้ำมันนะครับเพราะว่าพอดับเครื่องปุ๊บเนี่ยเกจน้ำมันจะตกนะครับ ก็ได้เปลี่ยนมาก็ดีขึ้นแต่ยังไม่จบอ่า ลูกค้าก็เลยโทรไปปรึกษานะครับ ช่างที่ทำซีตองนะครับคันนี้ซีตองฟองอ่าสองเทียนะครับที่ทำประจำเขานะครับ เขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับปั๊มติ๊กนะครับเขาบอกว่าเป็นที่ คอยหรือหัวเทียนเขาบอก ก็แล้วกันลูกค้าก็ซื้อมาให้ใส่นะครับ ซื้อมาให้ใส่ใส่เสร็จเหมือนเดิม ผมก็เป็นการบ้านผมแล้วทีเนี้ย ผมก็มองอยู่ปั๊มติ๊กนี่แหละ นะครับ ก็เลยดันเรื่องมาวัดไฟนะครับ วัดไฟดูผลปรากฏว่าไฟปั๊มติ๊กมา สิบโวลต์บางทีเก้านะครับบางทีมาเก้า สิบโวลต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เก้า เห็นไหมฮะ ยิ่งร้อนๆเนี่ยเหลือเก้า นะครับ ซึ่งคอมช่วงคอมแอร์ตัดนะครับ มันจะลงโหลดลงมาเก้านะครับผมก็เลย รู้แล้ว ไฟมาไม่เต็ม หาต่อว่าเกิดจากอะไรทำไมไฟมาน้อยจัง นะครับ นะดูนะครับ อันนี้เราวัดดูวัดกระแสไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดจากอะไร นี่คือรีเลย์ครับรีเลย์ปั๊มติ๊ก ตัวนี้จะ control ทั้งปั๊มติ๊กทั้ง จานจ่ายนะครับ อันนี้นะครับ รีเลย์รวม ตัวใหญ่นะครับ สายไฟทุกเส้น สีเดียวกันหมดเลย <laughs> ถ้าไล่กับขี้แตกนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้มาตรงนี้อ้าวสิบสองเอามาเมื่อกี้สิบเอ็ดนะครับตรงนี้ อันนี้ครับบางทีก็หล่นไปสิบเอ็ดบางทีก็หล่นไปสิบนะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็ เลยฟันธงว่าเป็นที่ตัวนี้เพราะว่า เพราะว่าเรา เอาไฟ ต่อตรงสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้นะครับ เข้าไปต่อตรงเข้าปั๊มติ๊กนะครับรถเดินนิ่ง รถเดินนิ่งนะครับปกติก็เลยฟันธงว่า รีเลย์ ปั๊มติ๊กอ้าวลงมาแล้วสิบสองแล้วอ้าวสิบเอ็ด ครับหล่นลงมานะครับก็เลยฟันธงว่ารีเลย์เสียเสียนะครับนี่เห็นไหมฮะ สิบเอ็ด ช่วงสิบเอ็ดนี่เครื่องจะสะดุดนะครับตึ๊ก เครื่องจะสะดุด เห็นไหมฮะเห็นไหมสิบเอ็ด ตรงนี้สิบเอ็ดไปวัดตรงนู้นเหลือสิบนะครับ ครับปัญหาครั้งนี้ก็เลยจบที่ เดี๋ยวรายงานต่อก็เลยให้ลูกค้าเบิก รีเลย์ รีเลย์รวมนะครับ นี่นะครับหน้าตา ข้างกล่องเครื่องนะครับ ตัวใหญ่หน่อย เอามาใส่ นะครับ ปัญหาที่ ตัวนี้ปวดหัว เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนจนครบอย่างที่ว่าแล้วนะครับแต่ว่าสรุปตัวมาเป็นที่ รีเลย์นะครับกับซีตรอง ซองเทียครับ จบแล้วนะครับ ตอนนี้สิบสองโวลต์เดินนิ่งเลย เครื่องเดินนิ่งเลย เมื่อไหร่โหลดโหลดไฟเสร็จปุ๊บสะดุดปึ๊บนะเห็นไหมฮะ ไฟไม่พอโอเคสวัสดีครับ